สวัสดีครับพี่น้องผู้พ่อกับช่องอาร์มลำเพลินโชว์ Official นะคะวันนี้เราอยู่พี่นาโนนะครับ เราก็ถึงหน้างานแล้วนะครับทุกคนมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์กันเยอะๆนะครับตั้งห้านแล้วใกล้สิเสร็จเรียบร้อยเกือบ 100% แล้วนะครับ แบบว่าทีมงาน เบื้องหลังก็คือว่า เฮ็ดแบบว่า เฮ็ดงานเร็วแฮงนะครับ ให้กำลังใจทีมงาน พี่ๆคอนวอยพี่ๆขึ้นจอนะครับแล้วก็ <coughs> พ่อๆพี่ๆช่างไฟ ทีมอุปกรณ์ต่างๆนะครับดู ขึ้นเสร็จแล้ว ทำงานเป็นทีมเป็นทีมเวิร์กนะครับ แดดกับบ่ฮ้อนได้พี่น้องมื้อนี้ลมเย็นดีบักคัก ดูชุดพี่นาโนเหมือนอยู่ใน เหมือนมาเที่ยวทะเลเลยนะคะ นั่นไงมาแล้วนะ
จะเป็นคนขอกุญแจหน่อย
จะไปเอาชุดขอกุญแจหน่อยครับ นี่นะคะพี่แอดมินพีทนะครับ
น้องอะไรครับผม
จำไม่ได้เหรอ
ใช่อ่ะ คนนี้ชื่ออะไรอ่ะนาโน
น้องอาร์มลำเพลินโชว์ครับ
ใช่เหรอ
ใช่ไม่เหมือนคนเมื่อคืนเหรอไม่เหมือนคนเมื่อคืนเหรอ
ไปเปิดท้ายรถได้เลยรถไม่ได้ล็อก
โอเคครับเตง ใช่ชื่นชมพ่อๆอยู่แบบเสร็จไวมาก เจอคนสวยอีกแล้วนะคะแม่จอนนี่ไปไหนไปสำเพ็งมาเหรอเติมของเหรอ
โอ้ยังไม่ได้ไปอะไรเลย
เอาเหรอ
ไม่ได้เติมของหรอกของเรามีเขามีคนส่งมาให้อยู่แล้วเราไม่ได้ไปรับอะไรเลย
นึกว่าเติมของ เขา ชื่อร้านอะไรนะฝากร้านหน่อย
หลอกลวงช็อป
หลอกลวงยัดเยียดช็อปเถอะ
ยัดเยียดช็อปค่ะไม่มีอะไรบอกซอ
เพราะว่านางเคยยัดเยียดถุงเท้าให้หนูหนึ่งคู่นะครับ
ไม่จริงพี่น้อง
แบบว่ายังไม่ได้เรียกร้องเลยเอามาเอาไปเลยพนะ
แกมาแล้วแกมาแล้ว
เรามาแล้วเดพี่
เราจอดอยู่ข้างๆเมื่อเช้าที่เรานอนเมื่อเช้า เดี๋ยว
อาบน้ำแล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดนะ
อ๋อเราไปอาบน้ำก่อน
อาบน้ำแล้วทีเนี้ย
อะไรนะ
น้ำอย่างไหลแรงแล้วก็
เย็นไหม อุ้ยว่าแม่นเขาจะได้อาบอีกรอบสิ
น้ำอะไร น้ำอะไร
น้ำอะไร
น้ำอะไรอะซอ
คือถามว่าน้ำอะไรจังสั้น นี่นะคะเดี๋ยวเราพาเดินดูบรรยากาศ หน้างาน ก็จะมีเต็นท์พ่อสวัสดีครับ นี่อันนี้เป็น ชุดก็เสร็จแล้วนะคะ ชุดก็เสร็จแล้ แล้วก็ใต้แล้วก็พี่ๆแดนเซอร์ก็จัดของเรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้งานอยู่ พระสมุทรเจดีย์นะครับ งานใหญ่มากไปเดินตลาดมาเหนื่อยเลย
เจออีกแล้ว งงมาก
แอดมินผู้แบบว่าเอากระเป๋าเราไปนะครับ
ไปอาบน้ำอยู่
แต่เราก็อาบน้ำแล้วเรามีชุด
เอากระเป๋าไปคุณเอากระเป๋ามาใส่รถผมครับคุณ
อ๋อขอโทษครับ
โอ้ยแปะ ไปเด็กๆไปอาบน้ำกันลูกไป
เขาอาบแล้วเนาะ
ตรงนู้นมันมีทางเข้า ใช่ไหม
แล้วพี่พีทอาบยังบอกคนอื่นไปอาบน้ำอ่ะ
ยังเลย
ดูเหมือนคนไม่อาบน้ำเลย โอ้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  กล้องเห็นนะ ไม่ได้ นี่กล้องเห็นนี่
เออ ก็อยู่ในกล้องไงถึงกล้าเล่นไง
เอาเหรออ๋อถ้าไม่อยู่ในกล้อง
ถ้าไม่ใช่เธอนะ
ถ้า
ฉันอยู่ในกล้องฉันเล่นได้หมดถ้าอยู่ในกล้องจะไม่
ไม่อยู่ใน แล้ววันนี้จะแข่คลิปอะไรน้องมีคลิปหลุดอะไรอาร์มพัทลิตอะไร
มี เมื่อคืนน่ะที่เธออยู่บนรถอ่ะที่เธออยู่บนรถเธอคุยกับใครรู้หมดเลย
หลุดอะไร
คุยถึงเรื่องใคร
คุยกับเพื่อนนะคะ
ไม่ใช่จ้ะ
พี่พีก็
เธอนินทาคนนี้ด้วย
คนไหน
น่ะเสื้อชมพูหนูเสื้อชมพูชื่ออะไรลูก
ขนาดชื่อเขายังไม่รู้เลยแล้วรู้ได้ไงว่าหนูนินทาแก
นี่แหละจำได้เขาบอกว่าคนนี้จะใส่เสื้อสีชมพูมีอยู่คนเดียว เอาฟอร์มเหรอพ่อเออแม่ สวัสดีครับแม่
โอ้ยถ่ายลง YouTube ไม่ได้แม่แก้เสื้อแก้ผ้า
ฉันเห็นหลังมันเป็นไง ชุดใส่วันนี้ไม่มีชุดใส่ เออชุดสีนี้เลิศแต่ใส่ไม่ได้ตัวมันน้อยเกิน
ชุดน้องอะเนี่ย
ใช่
แล้วเอามาให้พี่
ทำไมพี่พีชใส่ไม่ได้หรอกเพราะชุดมันเล็ก
โอ๊ยปลอมอ่ะทำไมมีสองชุดหลังงง
จริง
เอาเก่งทำไม
ใส่สองตัวเลยไงคน
อ้าว
ใส่สองตัวเลยชด
เดียว เออ
ว่าแล้วชุดหายไปไหนพี่นี่เอง
ไม่แล้วชุดนี้มีแค่6 คนนะ
ใช่ชุดนี้มีแค่
คืนนี้ฉันจะใส่อ่ะ
ท็อป6นะ
กูจะใส่ตัวนู้น
ขึ้นไปก็ไม่มีความสวย
เออนั่น
ไม่เดินขึ้นไปเฉยๆแล้วก็เดินลงไปเดินไปถ่าย
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะพี่ก็ต้องขึ้นช่วงกลางค่ะ
ไม่จ้ะ
หลังจากเพลง KI หลังจากเพลงอันนี้ค่ะ ของวอนวัยรุ่นค่ะพี่ต้องขึ้นหลังวอนวัยรุ่นค่ะช่วงตลก
<laughs> นี่นะครับเบา เบานัวหัวมวนกันนะครับพี่น้อง บรรยากาศหลังเวทีอุ้ยเจอดาราอีกแล้ว ดาราเปิดเพลง ขอเพลงทั้งบาปทั้งกิน